สวัสดีค่ะ ดิฉันสติธรสืบสาย สมาชิกทุเรียนแปลงใหญ่ทุเรียนทะเลซับจังหวัดชุมพรค่ะ ถ้าพูดถึงคุณวีรวัฒน์นะคะ ท่านก็เปรียบเสมือนพ่อ คนหนึ่งในชุมชนของเราเลยทีเดียว เพราะท่านให้ความรู้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ที่จะพัฒนาคุณภาพ ทุเรียนของชุมชนเรา ให้ออกสู่โลกภายนอก ครั้งหนึ่งก็ได้รวบรวมผลผลิตของสมาชิก ไปขายที่ห้างท็อปค่ะ ทุเรียนของดิฉันก็ได้รับโอกาสนี้ด้วย มันเป็นโอกาสที่ดีอะค่ะ ที่ทำให้ทุเรียนของเราคนภายนอกได้ชิมบ้าง ได้ชิมกันทั่วประเทศ เราอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าทุเรียนชุมพรของเราเนี่ยเป็นทุเรียนที่อร่อย เป็นทุเรียนที่มีคุณภาพ ได้รับมาตรฐาน GAP ท่านเป็นคนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้พวกเราได้รับโอกาสนี้ ดิฉันอยากจะสนับสนุน อยากจะให้ท่านเป็นเกษตรกรดีเด่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิลวัฒน์จีรวงศ์นะคะ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการบริษัท SuanTaweesup ฟู้ดค่ะ แล้วก็เป็นลูกสาวคุณวีรวัฒน์จีรวงศ์ค่ะ ตัวเองเนี่ยได้เข้ามาเริ่มช่วยงานคุณพ่อตั้งแต่ปี 2556 นะคะ โดยเริ่มจากนำทุเรียนนะคะ มาลองทดลองจำหน่ายให้กับแม่ค้าที่ขายปอกขายผลไม้ ปอกขายทุเรียนอยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็ลองทดลองปอกขายกับคุณแม่ค่ะ โดยคุณแม่เป็นคนปอกแล้วตัวเองเป็นคนคิดเงินค่ะ เห็นว่าคุณแม่เหนื่อยเนี่ยก็เลยอยากลองปอกทุเรียนดูเองบ้างนะคะ ก็เลยให้คุณแม่สอนปอกทุเรียนค่ะ จากนั้นเรื่อยมาก็คือเป็นคนปอกทุเรียนแล้วก็คุณแม่เป็นคนคิดเงินแทนค่ะ หลังจากนั้นคุณพ่อมีความคิดที่จะสร้างโรงงานแปรรูปนะคะ ตัวเองก็เลยมาช่วยเขียนแบบแบรนด์ในโรงงานนะคะ นอกจากนั้นก็จะเริ่มเป็นการขายออนไลน์ผลไม้ออนไลน์ค่ะ ก็จะมีทุเรียนมีส้มโชกุนนะคะ แล้วก็มีมังคุดค่ะที่จัดจำหน่ายออนไลน์ค่ะ จากการที่เข้ามาช่วยคุณพ่อทำงานนะคะ คุณพ่อก็ให้แนวคิดเสริมอีกว่า ถ้าเรามีสินค้าที่เราทำให้มันมีคุณภาพนะคะ เรามาทำการตลาดเอง เราก็จะได้เงินที่เข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รู้จักการจัดการ รู้จักการบริหารสินค้าที่เรามีอยู่ บริหารการเงินที่เรามีอยู่เองด้วยค่ะ ค่ะ ก็อยากจะสนับสนุนนะคะ ให้คุณพ่อวีรวัฒน์จีรวงศ์นะคะ ได้เป็นเกษตรกรดีเด่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมกิติผลคิดนะครับเป็นประธานแปลงใหญ่ ทุเรียนทะเลซับนะครับวันนี้ผมมาสนับสนุนคุณวีรวัฒน์จีรวงศ์นะครับซึ่งท่านเป็นเกษตรกรดีเด่นนะครับเพราะคุณวีรวัฒน์จีรวงศ์เนี่ยเป็นผู้ริเริ่ม และเป็นผู้นำเกี่ยวกับ เกษตรทั้งหมดนะครับอยู่ในตำบลทะเลซับและของจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ก่อตั้งทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งกลุ่มวิสาหกิจขึ้นมานะครับของเรา ในตำบลทะเลซับก็มี2กลุ่มนะครับคือกลุ่มของปาล์มน้ำมันตอนนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่นะครับซึ่งเราก็ได้จดทะเบียนขึ้นเป็นห้างหุ้นส่วนนะครับตอนนี้เป็นถึงห้างหุ้นส่วนไปตามนโยบายของรัฐเลยนะครับการตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยเหมือนทุเรียนเนี่ยท่าน ต้องการผลักดันให้ทุกคนที่ได้มาเป็นสมาชิกกลุ่มนี้ผ่านกระบวนการ GAP ทุกคนนะครับได้รับรองมาตรฐานตัวนี้ทุกคนนะครับเพื่อ ผู้บริโภคจะได้รับความปลอดภัยนะครับในการรับประทานทุเรียนนะครับและอีกอย่างหนึ่งท่านได้ร่วมกับดีบ้านะครับนำโครงการตัวนี้มาเพื่อบันทึกระบบแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อไปวิเคราะห์ทุเรียนทั้งระบบนะครับปัจจุบันท่านได้นำนวัตกรรมต่างๆมาใช้ในกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำถุงมาห่อผลทุเรียนนะครับซึ่งตอนนี้เอาไปขายในตลาดออนไลน์นะครับโอ้ได้รับผลการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับอีกอย่างหนึ่งท่านก็นำทุเรียนที่ได้จากการมีคุณภาพมาตรฐานนะครับนำจำหน่ายไปยังห้างดังๆนะครับห้างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับทั่วประเทศนะครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้นะครับผมมาดูแล้วว่าท่านเป็นคนที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็กำลังทรัพย์นะครับเพื่อจะให้เกษตรกรได้มีดีอยู่ดีกินดีนะครับผมจึงเห็นด้วยว่าให้คุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์เนี่ยครับเป็นเกษตรกรดีเด่นนะครับอันนี้ผมการันตีว่าผมไม่อยากให้ท่านเป็นเกษตรกรดีเด่นระดับเขตนะครับผมอยากจะให้ท่านเป็นเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศนะครับเพราะว่าท่านทำมา มากมายเหลือเกินนะครับให้กับกลุ่มชาวตำบลทะเลซับให้กับจังหวัดชุมพรแล้วก็ระดับประเทศนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับที่จะสนับสนุนท่านให้เป็นเกษตรกรดีเด่นครับครับขอขอบคุณครับในคลิปนี้ครับ
ผมชื่อเนินศึกขันเงิน อดีตเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดหลายจังหวัดนะ ยะลา สุราษฎร์ธานี และก็ระนอง หลังจากเกษียณอายุ ราชการก็ได้มาทำสวนทุเรียนนะครับ ที่จังหวัดชุมพร หลังจากที่ทำสวนเราก็เห็นว่าการที่ชาวสวนจะมีความเจริญก้าวหน้าได้นั้น จะต้องมีการรวมตัวกัน เราจึงได้รวมกลุ่มเกษตรกรชาวสวนทุเรียนให้มาเป็นชมรม เพื่อที่จะได้ ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพ ในเรื่องของการทำทุเรียนนอกฤดู แล้วก็ในเรื่องของโรค ทุเรียนนะครับ โรคพืชทั้งหลายนะครับคือหลังจากที่เราได้ตั้งเป็นชมรมขึ้นมาแล้ว ตอนหลังก็ได้มีการพัฒนามาเป็นสมาคมชาวสวนทุเรียนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ได้มาตั้งเป็นสมาคมชาวสวนไม้ผลจังหวัดชุมพร ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้ดูแลผลไม้ที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรให้ครอบคลุมนะครับทั้งทุเรียนมังคุด เงาะแล้วก็ลองกอง คุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์เนี่ย มีความสำคัญสำหรับสมาคมเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าได้ร่วมไม้ร่วมมือกันตั้งแต่เริ่มตั้งเป็น ชมรม แล้วก็ ตอนหลังก็ได้ดำรงตำแหน่งที่มีความสำคัญ คือเป็นอุปนายกฝ่ายบริหาร แล้วคุณ วีรวัฒน์เนี่ยเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ มีความขยันขันแข็ง มีความซื่อสัตย์สุจริต ทำให้งานของสมาคมของเรา ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ได้มีการฝึกอบรม ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร ในเรื่องของการทำทุเรียนนอกฤดูในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพในเรื่องของศัตรูพืช หลายครั้ง นับว่าทุกปีก็ได้แล้วหลังท้ายสุดเราก็มาเร่งรัดในเรื่องของการทำ GAP อบรมการทำ GAP พี่น้องเกษตรกรก็ได้มาอบรมแล้วก็ส่วนใหญ่ในจังหวัดชุมพรนี่ก็ได้ GAP กันทุกคนนะทุกสวนนะครับ ก็ จากการที่เราได้มีความพยายามในการทำงานเป็นอย่างสูงเนี่ย ทำให้มีความคิดว่าคุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์เนี่ยซึ่งได้มีความขยันและก็ร่วมมือกับเราตลอดเนี่ย สมควรที่จะได้เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติผมขอสนับสนุนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน รองศาสตราจารย์ดร.พนิพา ยั่วยน หัวหน้าภาคเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพร ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานการศึกษากับคุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์นะคะ อันที่หนึ่งเนี่ยสวนทวีทรัพย์เนี่ยได้เป็นสถานที่ศึกษาดูงานของนักศึกษาเทคโนโลยีการจัดการผลิตพืชในรายวิชาต่างๆ อันที่สองเนี่ยเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นนะคะสองเนี่ยเป็นสถานที่ฝึกงาน อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหลักสูตรเทคโนโลยีการจัดการผลิตพืช อันที่สามความร่วมมือการวิจัยร่วมกับชุมชนนะคะ ได้มีความร่วมมือระหว่างสวนทวีทรัพย์กับภาควิชาเทคโนโลยีการเกษตร โดยเอาเศษเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยมาเป็นอาหารสัตว์อย่างเช่นเปลือกทุเรียนนะคะ แล้วก็มีความร่วมมือกับภาควิชาวิศวกรรมนะคะ ของวิทยาเขตชุมพรในการเอาเศษเหลือใช้ทางเกษตรเปลือกทุเรียนเนี่ยมาขึ้นรูปเป็นภาชนะบรรจุนะคะ อันที่ 4 คุณวีรวัฒน์เนี่ยได้มาเป็นวิทยากรฝึกอบรมต่างๆนะคะ ในหลักสูตรทั้งชาติและนานาชาตินะคะ ด้วยคุณสมบัติของคุณวีรวัฒน์เนี่ย ทางสถาบันเนี่ยได้เชิญคุณวีรวัฒน์เนี่ยมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อที่จะวิพากษ์หลักสูตรเทคโนโลยีการจัดการผลิตพืชนะคะ ดังนั้นเนี่ยด้วยคุณสมบัติต่างๆของคุณวีรวัฒน์เนี่ยที่ได้ให้ความช่วยเหลือในหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่นะคะ ก็ทางด้านการเกษตรเนี่ยเหมาะสมสำหรับตำแหน่งเกษตรกรดีเด่นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผมนายวิชาทิฏฐิประเสริฐครับเป็นข้าราชการเกษียณจากกรมวิชาการเกษตร ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นที่ปรึกษากรมวิชาการเกษตร ด้านคุ้มครองพันธุ์พืช และเป็นคณะกรรมการช่วยงานในกรมวิชาการเกษตรกรมทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็ ศูนย์พันธุวิศวกรรมแห่งชาติ ในฐานะที่เป็นกรรมการและเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ผมอยากจะสนับสนุนเกษตรกร คุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์ให้เป็นเกษตรกรดีเด่น คุณ วีรวัฒน์ จีรวงศ์เนี่ยเป็นเกษตรกรที่มีจิตอาสาทุ่มเททั้งเวลา ทรัพย์สินเงินทอง องค์ความรู้ต่างๆช่วยเกษตรกรโดยเฉพาะชาวสวนผลไม้เรียนให้ทราบถึงเรื่องประสบการณ์ที่ผมได้ประสบมาเอง ในการทำประโยชน์ ให้กับพี่น้องเกษตรกรของคุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์คือ ท่านได้เป็นคณะกรรมการในคณะกรรมการพัฒนาและบริหาร จัดการผลไม้ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านได้นำประสบการณ์และความรู้ต่างๆจากการที่ท่านได้ประกอบอาชีพเป็นชาวสวนนะครับโดยเฉพาะชาวสวนผลไม้เนี่ยท่านได้เป็นกรรมการมาก็2 วาระแล้วนะครับผมอยากจะเรียนที่ มีผลกระทบโดยตรงแล้วก็เรียกว่ามีประโยชน์อย่างมากในวงการ ไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียนนะครับคุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์เป็นผู้ที่ร่วมผลักดันก่อตั้งให้มีกิจกรรมในการที่จะตรวจสอบ คัดเลือก ทุเรียน ให้ได้คุณภาพนะครับปกติเราก็ทราบกัน ในโดยทั่วไปว่า ปัญหาของทุเรียนเนี่ยทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือหรือไม่เชื่อมั่นหรือทำให้ต่างประเทศเนี่ยเขามีความไม่ค่อยเชื่อมั่นในทุเรียนของเราคือเรื่องของการทุเรียนอ่อนนะครับที่เราส่งไปขาย ซึ่ง คุณ วีรวัฒน์เนี่ยได้ช่วย ร่วมก่อตั้งจัดให้มีการฝึกอบรม นะครับผู้คัดทุเรียนให้ได้คุณภาพซึ่งมีผลกระทบอย่างมากเลยทำให้ทุเรียนที่ออกไปจากสวนเนี่ยซึ่ง ผู้ที่คัดเลือกทุเรียนนี่หรือตัดทุเรียนเนี่ย ท่านได้ผ่านการอบรมแล้วแล้วก็เป็นที่เชื่อมั่นได้ว่าทุเรียนนั้นเนี่ย มีคุณภาพในนั้นได้มาตรฐาน มีส่วนที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและเชื่อถือใน ผลผลิตทุเรียนไทยในคุณภาพของทุเรียนไทยที่ส่งไปขายต่างประเทศทำให้เรามีการส่งออกทุเรียน ไปต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นอย่างมาก ใน 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่ผมเห็นว่าคุณวีรวัฒน์ จีรวงศ์เนี่ย มีส่วนเป็นอย่างมากที่ทำให้เกิด การพัฒนานะครับในเรื่องของการส่งเสริม การเกษตรโดยเฉพาะด้านของ ผลไม้ ในวงการเกษตรของประเทศไทย มีเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะ ที่จะเป็น หรือที่จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นเกษตรกรดีเด่นครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองนะคะ ดร.เมธินี ศรีวัฒนกุล ปัจจุบันเป็นกรรมการสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย และเลขานุการเครือข่ายเกษตรและอาหารปลอดภัยค่ะ วันนี้จะขออนุญาตมาเล่าถึงประสบการณ์ที่เคยทำงานร่วมกับคุณวีรวัฒน์ จิรวงศ์หรือพี่ต้อมนะคะ พี่ต้อมเป็นเกษตรกรที่มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจในการทำงานเพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานของผลผลิตในสวนนะคะจนสวนทวีทรัพย์ของพี่ต้อมเนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP จากกรมวิชาการเกษตรและยังได้รับใบรับรองมาตรฐานไทยแกปอีกด้วยค่ะ ซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐานที่เป็นสากลเหล่านี้เนี่ยก็คงจะเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีถึงแนวทางการทำงานของคุณวีรวัฒน์ที่มีหลักการมีการปฏิบัติอย่างดีและเหมาะสมนะคะนอกเหนือจากใบรับรองเหล่านี้นะคะส่วนตัวเองเนี่ยก็เคยเป็นหนึ่งในผู้บริโภคนะคะของทุเรียนจากสวนทวีทรัพย์ด้วยก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะที่ยืนยันในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานของทุเรียนและผลผลิตที่ได้จากสวนทวีทรัพย์ด้วยค่ะ นอกจากการทำงานที่จะมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนา ตนเองและสวนของตัวเองแล้วนะคะคุณ วีรวัฒน์หรือพี่ต้อมเนี่ยยังมีบทบาทสำคัญและก็มีการทำงานนะคะที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการที่จะช่วยเหลือในวงการเกษตรนะคะวงการทุเรียนและผลไม้ของไทยที่จะช่วยยกระดับคุณภาพมาตรฐานอีกด้วยนะคะก็จะขอยกตัวอย่างนะคะ โครงการที่ทางคุณวีรวัฒน์เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมกับสมาคมพืชสวนประเทศไทยและทางเครือข่ายเกษตรและอาหารปลอดภัยนะคะโครงการแรกก็จะเป็นโครงการที่ทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจ ดิจิทัลนะคะหรือดีป้าเนี่ยได้สนับสนุน เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่าเกษตรแทร็กเพื่อช่วยให้เกษตรกรนะคะได้มีการจดบันทึกในเรื่องของการบริหารจัดการแปลงนะคะในเรื่องของการคาดการผลผลิตในเรื่องของการตรวจติดตามการทำงานอย่างมีมาตรฐานเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจนะคะให้กับสินค้าที่ออกจากสวนสินค้าที่ออกจากกลุ่มแล้วก็เป็นการสร้างแบรนด์นะคะ สร้างความเชื่อมั่นนะคะของสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานเหล่านั้นอีกด้วยนะคะ อีกโครงการหนึ่งนะคะก็จะเป็นโครงการฝึกอบรม ผู้ตัดคัดเลือกทุเรียนคุณภาพนะคะซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรและผู้ที่อยากจะสร้างงานสร้างอาชีพนะคะในการเข้าไปตัดและคัดทุเรียน QC ทุเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพของทุเรียนตามหลักวิชาการอย่างแท้จริงนะคะเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าทุเรียนทุกลูกที่จะออกสู่มือผู้บริโภคเนี่ยมีคุณภาพมาตรฐาน ในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณวีรวัฒน์เป็นอย่างสูงด้วยนะคะที่มีบทบาทสำคัญนะคะในการเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ผลักดันนะคะในโครงการต่างๆให้เกิดขึ้นนะคะและสำเร็จลุล่วงไปอย่างดีก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็สนับสนุนให้ทางคุณวีรวัฒน์เนี่ย เป็นเกษตรกรดีเด่นของประเทศในปีนี้นะคะเพื่อที่จะได้มีโอกาส ได้มีส่วนร่วมนะคะในการที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศในการผลักดันในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานของทุเรียนไทยและผลไม้ไทยให้มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะขอขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผมวิโรจน์แสงบางกาอดีตผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตรของเรานะครับผมก็ดีใจมากเลยที่วันนี้จะได้มีโอกาสนำเสนอผลงานของคุณต้อมหรือคุณวีรวัฒน์จีรวงศ์นะฮะเพราะว่าคนคนนี้คนคุณภาพจริงๆนะทำงานสัมผัสกันมานานการันตีได้นะครับมีผลงานหลายอย่างแต่สิ่งที่อยากจะนำมาเรียนในวันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับมีคุณูปการต่อทุเรียนไทยเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือเรื่องการป้องกันโควิดติดไปกับทุเรียนนะฮะซึ่งเรื่องนี้นะฮะเป็นความร่วมมือที่คุณต้อมช่วยประสานสิบทิศไม่ว่ากับผู้ว่าจากรองผู้ว่าพาณิชย์เกษตรนะครับลงรวมถึงชาวสวนแล้วก็สมาคมต่างๆโดยในเฉพาะในยิ่งที่จันทบุรีนะครับเราร่วมด้วยช่วยกันผลักดันจนกระทั่ง ทำหนังสือนะครับไปขอโควต้าพิเศษโควิดมาช่วย ในการที่จะป้องกันในการฉีดให้แก่แรงงานต่างๆที่ อพยพมาจากจันทบุรีนะครับตอนนี้เรามีความมั่นคงมีความปลอดภัยแล้วเรา มีระบบในการที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันที่เรียกว่าชุมพรทีมนะในการที่จะตั้งแต่คัดกรองต่างๆตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่2อีกก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับในเรื่องของป้องกันทุเรียนอ่อนคุณต้อมหรือวีรวัฒน์ของเรานะฮะได้ดูแลในเรื่องนี้ร่วมกับสำนักงานจังหวัดนะครับร่วมกับสมาคมมูลนิธิต่างๆเนี่ยผลักดันทั้งในเรื่องของการเก็บเกี่ยวในการฝึกอบรมนะฮะและประสานงานกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอ ซึ่งมีผล ที่ดีมากๆนะครับอันนี้เป็นคุณูปการที่เป็นเครื่องยืนยันว่าคุณต้อมเหมาะสมนะครับที่จะได้รับการคัดเลือกเป็นเกษตรกรดีเด่นระดับชาติสาขาพืชสวนของเราขอบคุณมาก